สวัสดีค่ะ หมอนลินีโกวิทวนาวงศ์นะคะ เป็นวิสัญญีแพทย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้เข้าร่วมโครงการของ LIF ตั้งแต่ปีแรกนะคะ 6 ปีที่แล้ว โดยผลงานที่นำเข้าร่วมโครงการก็คือดร. N Medigel เป็นเจลยางพารา เป็นโพลิเมอร์ที่ช่วยกระจายแรงป้องกันการเกิดแผลกดทับอะค่ะ ตั้งแต่วันที่ได้เข้าร่วมโครงการกับทาง LIF เนี่ย ก็ได้มีการพัฒนางานวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แล้วก็ เดิมจากการที่เราทำงานวิจัยจากตัวเราเองทำเพื่อผู้ป่วย แต่ว่าพอเราได้มาร่วมโครงการกับ LIF เนี่ยทำให้เราได้รู้จักการทำงานวิจัยที่แก้ปัญหาแล้วก็เป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าในกลุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้งานวิจัยที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเป็นงานวิจัยที่มักจะจำหน่ายได้ออกสู่กลุ่มลูกค้าได้ เป็นเพราะว่าได้รับ การเรียนรู้ในเรื่องของ soft skill ต่างๆ soft science ต่างๆ ที่ได้จาก LIF นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักวิจัยทั้งหลายให้เข้ามาร่วมโครงการ เพราะว่ามันหมดเวลาของการทำวิจัยที่ขึ้นหิ้งแล้ว มันถึงเวลาของการทำวิจัยที่เป็นที่ต้องการของ ประชาคมโลกค่ะ
ผมนายสัตวแพทย์ดร.กสิเดช ธีรนิตยาธาน ประธานเจ้าหน้าที่นวัตกรรม และก็ผู้ก่อตั้งบริษัท Green Innovative Biotechnology ทำงานวิจัยเรื่อง วัคซีนสำหรับพืชที่ชื่อว่าบิ๊กด้วยระบบการนำส่งที่เฉพาะเพื่อป้องกันโรคและแมลง รวมถึงสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เพื่อให้พืชสามารถเจริญเติบโต และให้ผลผลิตได้ตามที่เกษตรกรต้องการ เนื่องจากว่าผมเองเป็น LIF รุ่นหนึ่ง เราได้มีการทำเรื่อง Marketing อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งการที่เราได้เดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนะฮะสหรัฐอเมริกา เราได้ทั้งทีมโค้ช mentor ที่มีประสบการณ์ตรงนะฮะแล้วก็ที่มีประสบการณ์ระดับ world class จึงช่วยทำให้เราเปลี่ยนมุมมอง และก็วิสัยทัศน์ทั้งเรื่องการดำเนินของธุรกิจ รวมถึงการดำเนินงานทางด้านการตลาด ให้ปรับเปลี่ยน ในเชิงที่เป็น local สามารถเปลี่ยนเป็น global ซึ่งสามารถมองมุมมองของการตลาด และการทำงานที่เป็น world class มากขึ้น จึงทำให้เรามีโอกาสได้พัฒนาตนเองและพัฒนาองค์กร เนื่องจากการที่เราทำธุรกิจ จะต้องใช้ทั้ง connection ทั้งในประเทศและในต่างประเทศ ต้องใช้เงินลงทุนจากทั้งในประเทศนะฮะและรวมถึงเงินลงทุนในต่างประเทศด้วย เพื่อให้บริษัทสามารถที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดด และก็สามารถเติบโตไปได้แบบยั่งยืนนะฮะและไปได้ทั่วโลกเนี่ยนะฮะอยากเชิญชวนนักวิจัยที่เข้าร่วมโครงการนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัย หรือน้องๆรุ่นใหม่นะฮะที่ทำงานด้านสตาร์ทอัพที่มีงานวิจัยเชิงลึกนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นการแพทย์การเกษตร เรื่องอาหารเรื่อง food นะฮะทางด้านวิศวกรรมนะฮะต่างๆ อยากเชิญชวนให้น้องๆได้เข้ามาสมัครโครงการ LIF นะฮะเพื่อที่จะพัฒนาทั้งตัวเราเองนะฮะแล้วก็พัฒนาทั้งองค์กร แล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามความฝันที่เราตั้งใจไว้นะฮะเพื่อให้ Product สินค้าที่เราคิดนวัตกรรมขึ้นมา ได้ถูกหยิบมาใช้ได้ทั่วโลกนะฮะแล้วเกิดความยั่งยืน และเกิดการแก้ปัญหาให้กับโลกของเราได้ครับ
ผมรองศาสตราจารย์ ดร.บุญรัตน์ โล่วงวัฒน์นะครับ มาจาก ภาควิชาวิศวกรรมโลหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ผลงานที่เข้าร่วมโครงการ LF2 นะครับ เมื่อปี 2016 นะฮะเป็นโครงการเกี่ยวกับการขึ้นรูป3มิติไทเทเนียม เพื่อทำกระดูกสั่งตัดครับ ก็ได้เรียนรู้กระบวนการนะฮะ และรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบที่เป็นไปได้ในการนำนวัตกรรมออกมาสู่สังคมจริง ๆ ครับผม นอกจากนั้นเราก็ยังได้ network นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาจารย์นักวิจัยที่เข้าร่วมโครงการเอง หรือ ทางฝั่งประเทศอังกฤษนะครับ ทางฝั่งสถานทูตนะฮะที่พอมีโปรแกรมอะไรก็ ชวนเราเข้าไปฟัง พอมีใครที่เกี่ยวข้องก็เชิญเข้ามานะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ผมก็ยังขอทุนต่อจาก Newton Fund นะครับ ก็ปัจจุบันก็ได้ต่อยอดมาอีก 2 ทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ รู้จักกันนานแล้วก็ผูกพันกันนานเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัว แตกต่างนิดนึงที่จากที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือน่าจะมีการปรับลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น เช่นถ้าใครทำเกี่ยวกับ Health Tech นะครับที่มี regulations เกี่ยวกับการขออย.การขอ CE Mark ก็น่าจะรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไปทำโปรแกรมที่โฟกัสกันมากขึ้นนะฮะในทางตรงข้ามบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับพืชก็น่าจะรวมกันนะครับ จะได้ เวลาไปเนี่ยจะได้ไปเป็นโปรแกรมที่โฟกัสไปเลยกับกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มเกี่ยวกับ regulation ที่เกี่ยวข้องด้วยครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะมีเพิ่มนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการต่อยอดนะฮะคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าทางเทคโนโลยีเนี่ยมาไกลแล้ว แต่ว่าทางฝั่ง VC นะครับนักลงทุน Angel เองเนี่ยน่าจะมาต่อยอดมาใกล้กันมากขึ้นนะครับกับโครงการนี้ในประเทศไทยนะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดการ commercialize จริงๆของเทคโนโลยีนี้ครับอยากเรียนเชิญ นักวิจัยนะครับผู้ประกอบการอาจารย์นะครับหรือนิสิตนักศึกษาปริญญาเอกนะฮะที่มีงานวิจัยเป็นของตัวเอง แล้วก็ มองว่าอยากจะผลักดันจากงานวิจัยของตนเองเนี่ยให้ลงจากหิ้งสามารถที่จะสร้าง Impact นะครับสร้างผลกระทบต่อประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเชิงเศรษฐกิจการแพทย์นะครับ หลาย ๆ ด้านนะฮะตัว Impact ตัวนี้ น่าจะมาลองสมัครในโครงการของ LIF ดูครับ
ชื่อพิมพ์ใจใจเย็นนะคะ อยู่ที่สถาบันวิทยาสิริเมธีเป็นนักวิจัยนะคะ เข้าร่วมโครงการ LIF รุ่น 3 นะคะ ก็ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าก็จริงๆแล้วเราเป็นนักวิจัยทำงานทางด้าน Basic Science ก็การมาเรียนรู้กับโครงการตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เปิดมุมมองของเราว่าจริงๆแล้วเราจะวางแผนงานวิจัยของเรายังไง ที่จะนำไปสู่นวัตกรรมเพื่อให้เกิดการใช้งานได้จริง หรือว่านำไปสู่การ commercialization ในอนาคตค่ะ ค่ะ สิ่งที่อยากให้โครงการเพิ่มเติมก็อาจจะมีการจัด networking หรือว่าอาจจะเรียกว่าอาจจะมีแบบเรียกว่าอาจจะเป็นแบบ session ที่ให้ทางอังกฤษ หรือว่าทาง mentor ได้มา follow up กันนะคะ ก็อาจจะถ้าเกิดว่าเรายังสามารถมี maintain ตรงนี้อยู่ก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะ ก็ชักชวนนะคะให้นักวิจัยที่ เรียกว่ามีของแล้วก็มีงานวิจัยที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์ สามารถให้ผู้อื่นใช้งานในวงกว้างได้ คือการที่มาตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้แล้วก็เปิดมุมมอง เปิดโลกทัศน์ค่ะ
ค่ะ อัศราปู่มีนะคะ จากบริษัทแพ็คคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดค่ะ ผลงานที่เข้าร่วมโปรแกรมกับ LIF นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศแพ็คฟรีเนจีค่ะ ได้ความรู้ต่างๆนะคะ ในการนำมาพัฒนาธุรกิจตั้งแต่เรื่องของทางด้านเทคนิคแล้วก็ทางด้าน business เลยค่ะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากทางอาจารย์นะคะ แล้วก็ จัดที่เป็นกรรมการที่มาช่วยเรานะคะรวมถึง mentor ที่เป็นพี่เลี้ยงธุรกิจ ให้เราสามารถที่จะประยุกต์ทฤษฎีกับเรื่องของการ ปฏิบัติงานจริง ๆ ธุรกิจจริงๆอะค่ะเข้ามาให้เราสามารถ combine ได้ แล้วก็ พอถึงกระทั่งจบมาแล้วอะค่ะทางพี่เลี้ยงก็ยังคงมีการ follow up อยู่เรื่อยๆ ว่าเรามีความคืบหน้าของโปรเจกต์ไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วเป็นที่ปรึกษามาโดยตลอด สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะได้มา networking กันกับ ทีม LIF ไม่ว่าจะเป็น alumni ที่ว่าจบไปแล้วหรือว่ารุ่นปัจจุบันนะคะเพราะมองว่า คือความรู้ที่เราได้เนี่ยเราก็จะไปได้รับที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็กลับมาก็อาจจะได้เจอกันค่อนข้างน้อย ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้เชื่อมโยงกันบ้างภายหลังทั้งภายในกลุ่มเราเอง รวมถึงระหว่างกลุ่มอะค่ะก็น่าจะสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือว่ามีอะไรที่จะ sharing การต่างๆ ได้มากกว่านี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะคะ ก็สำหรับโครงการนี้ค่ะ ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ความรู้ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากวิทยากรระดับ World Class เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีผลงานดีๆนะคะ นักวิจัยท่านไหนที่สนใจอยากจะทำให้ผลงานของตัวเองเนี่ย เติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ก้าวสู่การทำธุรกรรมได้ธุรกิจได้จริงๆนะคะก็อยากแนะนำให้เริ่มต้นก้าวแรกจากโปรแกรมนี้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะให้ในแง่ของธุรกิจ แล้วก็ให้ในแง่ของ connection แล้วก็แม้กระทั่ง feel ในการทำงานจริง ๆ ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็สมัครกันเข้ามาดูนะคะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กฤษพงษ์พิรุณจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผลงานที่ได้พัฒนาขึ้นกับทีมนะครับเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยในการคัดกรองวัณโรค ในสถานที่ซึ่งมีผู้ต้องสงสัยจำนวนมากที่อยู่นอกโรงพยาบาลซึ่งเราไม่ได้มีหมอรังสีแพทย์ที่สามารถทำงานในส่วนนั้นได้มากพอนะครับคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าเรามีคนไข้หรืออาจจะเป็นคนปกติที่เดินอยู่เนี่ยแต่ว่ามีเชื้อวัณโรคซ่อนอยู่แต่ยังไม่แสดงอาการเนี่ยอยู่ในสังคมเต็มไปหมดนะครับโดยที่โครงการเราเน้นในกลุ่มเป้าหมายหลักๆอยู่หลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำ นะครับกลุ่มคนขับแท็กซี่หรือคนที่มีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างซึ่งทำให้ติดเชื้อวัณโรคได้ง่ายและเขายังจะต้องใช้ชีวิตประจำวันในการที่พบปะผู้คนรวมทั้งพวกเราด้วยเนี่ยนะครับซึ่งการที่เราทำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อคัดกรองคนกลุ่มนี้เนี่ยมันสามารถตอบได้หลายหลายโจทย์พร้อมกันนะครับแล้วก็เป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าอย่างยิ่งครับประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการตอนแรกเนี่ยคิดว่าการเข้ามาโครงการแบบนี้เนี่ยมุ่งหวังไปในเชิงพาณิชย์แต่ว่าเมื่อเข้าโครงการมาแล้วเนี่ยพบว่ามันมี ความรู้และก็ทักษะที่เราได้พัฒนาเพิ่มขึ้นเยอะมากไม่ว่าสุดท้ายจะไปมุ่งที่เชิงพาณิชย์หรือเชิงอะไรก็ตามเนี่ยความรู้และทักษะที่ได้มันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ หลายอย่างยกตัวอย่างเช่นความรู้ในการสื่อสารมันไม่ใช่แค่คำว่าสื่อสารแต่ว่า มันเป็นการต้องเข้าใจถึงคนที่เกี่ยวข้องกับที่เรากำลังจะคุยด้วยเนี่ยว่าในเขาต้องการอะไรเขามีข้อจำกัดอะไรแล้วเราสามารถดีไซน์ ข้อเสนอหรือดีไซน์กลยุทธ์ที่จะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ได้เป็นการที่มีใครเอาเปรียบใครและสุดท้ายเนี่ยงานก็สำเร็จนะฮะสังคมก็ได้ประโยชน์ครับสิ่งที่ต้องการให้ LIF เพิ่มเติมเนี่ย เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ โชคไม่ดีส่วนหนึ่งว่ามีการระบาดของไวรัสโควิดทั่วโลกนะครับเลยทำให้กลุ่ม เราเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปยังประเทศอังกฤษได้นะครับซึ่ง ก็คงเป็นเรื่องที่เพิ่มเติม ถ้าเป็นไปได้นะครับก็การเดินทางไปที่นู่นเนี่ยในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยยังไงก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับเพราะเราได้ไปคุยกับคนที่ เป็นเจ้าของวงการคนที่เป็นนักลงทุนตัวจริงคนที่เคยเสนอโครงการจนนักลงทุนเขาซื้อไอเดียแล้วก็ดำเนินการจนสำเร็จแล้วเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่เราจะเอาผลงานที่เราทำที่เมืองไทยเนี่ยไปโชว์ให้ที่นู่นดูซึ่งย่อมแตกต่างกับการที่เราโชว์ทางออนไลน์นะครับก็สุดท้ายก็อยากจะขอเชิญชวนให้สมัครนะครับตอนนี้ คิดอะไรไม่ออกสมัครไว้ก่อนดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากเพราะว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยสมัครไปตั้งแต่รุ่นที่แล้วแต่ว่าไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับแต่ว่าใจคิดว่าจำเป็นมันเป็น skill เป็นความรู้และทักษะที่จำเป็นก็เลยสมัครอีกครับคราวนี้สมัครครั้งที่2ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เข้ามาอยู่ในชุมชนเรียกว่าเข้ามาอยู่ในสังคมอีกสังคมหนึ่งมากกว่านะครับตัวโครงการก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าตัวเราตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในชุมชนของคนที่เก่งๆที่อยู่นอกวงการโดยเฉพาะอย่างผมอยู่วงการแพทย์แต่พอได้มาเจอคนในวงการอื่นเนี่ยมันสามารถ ช่วยตอบอะไรได้หลายๆอย่างซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนว่า เราอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำมันว่ามันมีคำถามแบบนี้นะครับพอเรารู้ว่าเนี่ยมันมีคำถามที่เราไม่เคยรู้เราก็เลยได้รู้คำตอบของคำถามที่เราไม่เคยคิดว่ามีในโลกนี้ด้วยซ้ำนะครับก็นะเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะอลิสาวังในจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ได้เข้าร่วม LIF 6 โปรแกรมในปี 2020 ค่ะ โดยที่ สมัครมาโดยใช้ Product 1 ตัวก็คือตัวเอนไซม์ล้างผักลดสารพิษ LIF โปรแกรมเนี่ยสอนเราให้เป็นนักวิจัยที่มีมุมมองของธุรกิจณตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะคะ ยังเรียนแล้วก็พยายามปรับปรุงความคิด mindset ต่างๆ ก็อยากจะเชิญชวนนักวิจัยต่างๆ ให้เข้าร่วมโครงการค่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เปลี่ยนมุมมองในการทำงานวิจัย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐประพัฒน์นะคะ เป็นนักวิจัยจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ค่ะ ก็เป็น LIF รุ่นที่ 6 นะคะ ที่มาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ผลงานที่เอามาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็คือเป็นการพัฒนาชุดตรวจแบบรวดเร็วนะคะสำหรับคัดกรองการติดเชื้อ ไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ หรือว่าเป็น Rapid Influenza Screening Test นะคะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะ ก็คือจะเป็นได้สร้าง awareness นะคะ ได้เรียนรู้ ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่นอกกรอบออกไปจากการทำวิจัยนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยในการที่จะต่อยอดผลงานที่เป็น based on นวัตกรรมนะคะ แล้วก็นำไปใช้เข้าสู่การแอปพลิเคชันจริงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนอกจากการที่เราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็ยังได้รับโอกาสในการที่จะ connection กับเพื่อนๆ LIF นะคะ หรือว่าเป็น นักวิจัยด้วยกันจากทั้งสวทช แล้วก็จากนอกสวทช ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะคะในการที่จะได้ต่อยอดแล้วก็ได้รับความรู้ในเชิงธุรกิจด้วยค่ะสำหรับสิ่งที่อาจจะอยากให้เพิ่มเติมขึ้นนะคะในรุ่นหลังๆ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคือเนื่องจากว่านักวิจัยเนี่ยก็จะมีอยู่หลายๆแบบหลายๆมาจากหลายๆ field นะคะดังนั้นเนี่ยความพร้อมในการที่จะต่อยอดไปในเชิงธุรกิจเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของการให้ปูพื้นฐาน หรือว่าในการสร้าง awareness เพื่อให้จะได้เข้าสู่ คอร์สหรือว่าอันนี้ได้เร็วมากขึ้นนะคะโอกาสนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนักวิจัยหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่สนใจนะคะในการที่อยากจะต่อยอดผลงานนวัตกรรม หรือว่าผลงานเชิงวิจัยไปสู่แอปพลิเคชัน หรือว่าในการใช้จริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้ามาร่วมสมัครโครงการนี้ด้วยกันค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง LIF ทาง RA Inc. แล้วก็สวทช แล้วก็ทุกหน่วยงานที่ มีโอกาสให้นักวิจัยเนี่ยได้เข้ามาจอยโครงการดีๆ แบบนี้ค่ะ
ผมชื่อธนพงศ์อินทรานะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ผมสมัครด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่าวิดีโอ QR ครับวิดีโอ QR ที่ผมใช้สมัครก็คือ เป็นงานวิจัยที่จะสร้าง QR code ที่มองไม่เห็นนะครับ เพื่อหวังว่าไอตัวเทคโนโลยีนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลง โลกของการสื่อสารให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ และประโยชน์ที่ผมได้รับจากโครงการนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ ผมมีโอกาสที่ได้ทำความรู้จักกับคนที่มีความคิดเหมือนกันจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่มี innovation อยู่ในมือ แล้วก็อยากนำ innovation นี้มาสร้างเป็นธุรกิจ เพื่อให้ innovation นี้สามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ โดยไม่ต้องพึ่ง เงินจากภายนอกเช่นทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โครงการ LIF เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมขาดไปก็คือ เนื่องจากในปีที่ผมเข้าร่วมเนี่ยเป็นปีของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ซึ่งทำให้ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ ซึ่งโปรแกรมนี้ปกติก็จะได้ไปจัดที่ประเทศอังกฤษด้วย ซึ่งเราก็จะได้มีโอกาสที่ได้ ทำความรู้จักกับเพื่อนๆจากประเทศอื่นๆด้วย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมได้ กลุ่มของพวกเราถ้าได้มีโอกาสนี้ด้วยก็ จะดีมากๆเลยครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ดีไหมนะครับ ผมก็สนับสนุนให้สมัครเลยครับ คือคนที่มี สิ่งประดิษฐ์ innovation อยู่ในมือ แล้วคิดว่า อยากจะเอาสิ่งประดิษฐ์เนี้ยมาสู่โลกเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลก แล้วก็ อยากให้สิ่งประดิษฐ์เนี้ยสามารถ คงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องพึ่งซอสจากภายนอกก็ผมแนะนำให้สมัครเลยครับ